สวัสดีครับ ผมครูทิมนะครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองห้าหกห้า นี้นะครับ ผมก็ ขอให้นักเรียนทุกท่านนะครับ ที่ไม่ว่าจะเรียนกับผมหรือไม่ได้เรียนกับผมนะครับ ได้ผลการสอบหรือว่าสิ่งที่ใจหวังนะครับ อย่างที่ความพยายามที่เราทำงานหนักกันมาในปีที่ผ่านมานี้นะครับ ถึงแม้ว่าสถานการณ์โลกมันจะไม่ปกตินะ แต่ผมสังเกตเห็นความตั้งใจของนักเรียนหลายคนนะครับ ก็ไม่ได้น้อยกว่าสถานการณ์ปกติเลย ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนสมหวังกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับครูทีนะครับก็ปีใหม่แล้วนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยฟ้าใหม่นะครับหาประสบการณ์ใหม่ๆมาเสริมนะครับทำให้ skill เราแกร่งขึ้นมาให้ได้สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีครับ พี่ครูบิ๊กนะครับ ก็ขอให้น้องๆที่กำลังจะสอบในรอบนี้ทุกๆคนได้รับเกรดที่ดีๆ นอกจากนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ผมครูเจ๋งนะครับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนคุณครูทุกท่านรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ มีความสุขสำราญ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ
สวัสดีครับครูตูนนะครับจากเพชรจูดนะครับผมก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะครับขอให้น้องๆทุกคนนะครับที่มีความตั้งใจนะครับที่จะไปเรียนต่อที่สิงคโปร์เนาะสามารถทำได้อย่างที่ตัวเองหวังไว้นะครับแล้วก็ช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพเกิดขึ้นมากมายก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับคิดถึงสิ่งใดนะขอให้สมปรารถนาในเรื่องที่ดีด้วยนะครับเอาเรื่องที่ดีเป็นหลักนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะครูจอยนะคะ เนื่องด้วยโอกาสที่จะใกล้วันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะครูจอยก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะใช้ช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะถึงนี้นะคะในการพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะถ้าน้องๆพอจะมีเวลาว่างที่เหลือจากการพักผ่อนหรือการไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับช่วงม็อกที่กำลังจะใกล้ถึงนี้หลังปีใหม่ด้วยค่ะขอให้เด็กๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงนะครับ มีชีวิตที่สงบร่มเย็น แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเอง แล้วก็ผู้อื่นในทุกๆวันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ